ไปเนาะเพื่อนๆวันนี้เขาก็ไต่มากินสินดาดเนาะซึ่งว่ามาเลี้ยงท่งน้องเมย์เนาะมากินสินดาดเลี้ยงท่งน้องเมย์วันนี้เขาบวเดมากินสินดาดธรรมดาแล้วเขามากินสินดาดสางเนาะใช่ไม่ได้หมูสังหมูอ้าวว่าเด็กตัวสางอ้าวแต่บางนี้มันมีงาเขางาห่วยเดีนี่เราเพิ่งชินสาง ผเดี๋ยวมันกินสิดาดอยู่ฮะสังคมเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวมันกินสิดาดภัสังคมซื่ว่าบ่เลี้ยงส่งน้องเมยเนาะน้องเมยสิได้กลับเมื่อเวียงจันทร์เนาะซว่าเมื่อฝึกงานเนาะแม่นเมื่อครูบ่าวอะไรเจ้า Baby, you'll get sick of being the แล้วเนาะหลังจากที่พวกเราได้ขับประทานซินดาดเกี่ยงตับไปทีเรียบร้อยแล้วเนาะสองสุดเต็มๆพี่น้องแสบหลายซึ่งว่าตอนนี้เขามาหาผู้ใยเนาะเขามาหลินเกมเนาะซึ่งเขาได้ไปเตรียมมีมีเพชรมาเนาะมีเพชรที่สุดในโลกเนาะอ่ามีมาเลเซียเนาะมีชาโฟมีสิตดับโอเคเนาะซึ่งว่าเขาจะมาหลินเกมกับน้องเมย์เนาะ สมมตว่าพได้กินมีเนาะผมได้แพเนาะผม,ม,นะมไมด้กินนามกนเนาะเขามีนะมป๊บซีเตรียมไว้ผอได้กินนามกนถือว่าคนนั้นเป็นคนแพเนาะเป็นคนแพหลัจการเป็นคนจ่ายค,ค่ะสินดาทั้งสองสุดเนา okay, นะโอเคเนาะของวบโอเคสีถ้วยนะ้ำ <Okay. S 3> กินมุมาไม่ใช่เหรอ เป็คนใหญ่อะหาได้ปากันเป็นวันวนเพชรเอเพชรกูมือนี้เพชรกูมือนจะอเห่าเลยอ๋อผมเคยกินยังเพชรเนี้พิ่งมานมีเพชรนโลห์อวรป่ มีแผลแล้วเด้อน้องเมย์แผลแล้วน้องเมย์แผลแล้วกิเมไปเลยเลยี่หลังหนึกลางก็หนมากินอุ้ยเลยแวนโน่มาไปได้ขึ้นสวรรค์เลย่อาอ Yes ชนะน้องเม่แล้วพี่น้องเชื่อว่าเขาบริจาคสินดาสองสุดเนาะไม่ไปก็ชนะไปกินบะหมอส์กันล้โอ้มีมาเลเซียเนาะพี่น้อง,งเ,าน,าองน,น,เน,นาะ,นนะมีซาโคตัวนี้มีเป็นมีที่เพชรที่สุดในโลกเนาะโคตรเพชรเลยมากินต้องอากาศแ้อนๆอากาศเมากินตอนกินสินดานอิ่มสองสุดทองนี้ขาดทองอยู่แล้ว ปาดกินแบบนี das das ้เย็นสัเก <ahn> ินสวรรค์ะอยทีลายออกได้ม <ahn> ันีออกยาเือปานพอเสีย <ahn> ่าไมาเเอ้เพชรกูมือเพชรอมือเพชรอมือขาง่าพ่อเน่ยเานีเขาแจ่เลยวา หมอบอกเพนเป็นอย่างไรเขากินหน้ามาเลยเลยแผ่อลยเด้อสองสดงุดเดจ้าชื่นตึงได้ปะพูดเรื่องสินดอว่าเจสิบเขาหนำเขาังกลับไปแมวเขาข้อเล็กเขาหนแล้วขเ,เขาเล็กเาแยมต่อ เราคหบป้ามาณอยู่เป็นมหาแปดสิบ no ช่องสุดกับเซนทกปลายของเซนทกถึงกันทีจะบกสิบเนหนึ่งก็ได้ดอคอยแข่งเราเพ็นอาตายปนอีกินมียอันนี้โดเพ็ดเลยมีเตาลี่เนาะสไปซี่ซิกเก็โอ้ยเพชรมีล้านเม็ดเพชรล้านเท่าอืม ดิท,ดดดท่านผู้ชมพี่เ้องควมเพชรน,นี่หนึ่งหลานเนาะหนึ่งลานเ่าเนาะหนึ่งลานเม็ดบ่กเขืจะทำได้หรอขาควมเพชรมานหนึ่งหลานเนาะหนึ่งหลานเนี่ยิมเนี่ยสิเนี่ยโอเคนอนเผื่อนเนาะถ้ามาคิมนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพวกเรานเนาะทั้งสองแฟนเพจ ายาเอ่ยห้าห่า5้านอะล่ะกับส่องยูทูบอายุนพาเที่ยวเนาะโอเคเนาะเจอกันคลิปหนาบ๊ายบาย